ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยาครับอันนี้ก็เป็นที่ ซอยสุขสำราญนะครับนี่ก็สัตหีบนะครับ สนใจติดต่อสอบถามว่าที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้านะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ ลง ในคลองนะครับ ครับสนใจติดต่อสอบถามครับที่ช่างนุพัทยาครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้าครับ วันนี้ก็เป็นที่ สุขสำราญนะครับซอยสุขสำราญสัตหีบนะครับ อันนี้สูงที่หนึ่งเมตรนะครับ ฟุตติ้งลึกที่ห้าสิบเป็นเมตรห้าสิบครับ รอบต้นอยู่ที่สามสิบเซนนะครับอันนี้ครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้านะครับ